สวัสดีค่ะ วันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม <laughs> ลงมือเรื่อยค่ะ ลงเดือนเรื่อยเนาะ โอ้ย บ้านเมืองเพิ่นก้าวไปข้างหน้า เจ้าของถอยขึ้นทางหลังค่ะคุณผู้ชม เมษาเมษานั่นล่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ ลาวพัฒนาของวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้วันที่ห้าดึกแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ดึกมากแล้ว สี่ห้าทุ่มแล้วค่ะ สี่ทุ่มกว่าแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่จินตนาก็จะลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ อ่า ก็คือตอนนี้มันเป็นเวลาที่ว่างนะคะคุณผู้ชม ว่างคือไม่มีใครมารบกวนค่ะ เงียบ อยู่ในบ้านก็เงียบค่ะคุณผู้ชม บนถนนก็เงียบ จินตนาก็เลยมีสมาธิจักหน่อยหนึ่งค่ะ ก็จะลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ อ่า ลาวพัฒนาร่วมเซียนค่ะคุณผู้ชม ก็มีพอแต้ม อาจารย์ตรงเตง อาจารย์โย่ค่ะ แล้วก็ <coughs> อ่า มีอาจารย์โย มีมาดามคำนวณค่ะ คุณผู้ชม สี่ท่านนะคะ คุณผู้ชม คลิปนี้ให้สี่ท่านค่ะ สี่อาจารย์ สี่เซียนค่ะ คุณผู้ชมไผมากก่อนเอาของคนนั้นลงเนาะค่ะ คุณผู้ชมจะไม่เลือกเลยค่ะ เพราะว่าอย่างใดก็ต้องลงในช่องเดียวกันคือเก่าเนาะค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็ขออนุญาตเด้อค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ สี่เซียน เพิ่มอีกอันหนึ่งได้ไหม เพราะว่ามันจะไม่ลงตัวค่ะ คุณผู้ชม ของพี่ฝนงวดนี้นะคะ พี่ฝนงดไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าพี่ฝนบอกว่าตัวเลขบ่ค่อยเข้า พี่ฝนเลยของดไว้ก่อนค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขไม่ค่อยเข้าว่าสั่นค่ะ จินตนาก็เลย เอ่อ งดของพี่ฝนไว้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้จะไม่มีลาวพัฒนาของพี่ฝนเด้อค่ะ พี่ฝนแกงดค่ะ ก็คือแกบอกว่าตัวเลขไม่เข้าค่ะ พี่ฝนก็เลยบอกว่า งดไว้ก่อนเด้อ งวดนี้ไม่ลงให้ค่ะ ขอพักก่อนค่ะ ตั้งหลักเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมได้มาจากการคำนวณทั้งหมดทุกอาจารย์นะคะ สี่เซียนสี่อาจารย์นี่ค่ะ ได้มาจากการคำนวณเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็นำมาให้เป็นแนวทาง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาค่ะ ใครจะไปลาวพัฒนาด้วยกัน ไปเหนือไปใต้กับอาจารย์ทั้งสี่ท่านนี้นะคะ คุณผู้ชม ก็เตรียมตัวค่ะ คุณผู้ชม เตรียมตัวตั้งแต่เช้าเนาะค่ะ ไปกลับได้นะคะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขแนวทางดีกว่าเนาะค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าถ้าลงไม่รวมเซียน จินตนาจะต้องมาพูดนั่งเว้าเนาะค่ะคุณผู้ชมจนบ่มีแนวเว้าค่ะถ้าลงของอาจารย์คนเดียว บ่รู้จะเว้าหยังไหมค่ะคุณผู้ชมความจริงมันต้องเขียนไปนำเนาะจินตนาก็บ่อยากมานั่งเขียนให้คุณผู้ชมต้องรอสาเนาะค่ะก็คือเขียนมาไว้เรียบร้อยแล้วก็ลงลงลงไปเลยค่ะในคลิปเดียวเนาะค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นในทีเดียวเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะเอาลงไปด้วยกันเลยค่ะเหมือนตำมั่วนะคะคุณผู้ชมมันก็จะแซ่บเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ <laughs> เอาไปเบิ่งแนวทางกันค่ะแนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม ค่ะแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์โต่งเตงค่ะคุณผู้ชมขึ้นเวทีก่อนนะคะคุณผู้ชม ค่ะ อาจารย์โต่งเตงไหมางวดนี้ค่ะวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชม อาจารย์โต่งเตงให้วิ่งศูนย์และหนึ่งค่ะวิ่งศูนย์และหนึ่งจับคู่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าค่ะแล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งห้าเน้นศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ ของวันที่หกนี้ค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะจินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะอาจารย์โตงเตงที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องจินตนาจะว่าจะเป็นลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์โตงเตงค่ะ แล้วก็ ของวันที่สองที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมอาจารย์โตงเตงให้ เด่นรูดค่ะหกและหนึ่งค่ะเพิ่นให้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดสามกันหกเจ็ดค่ะตัววินเพิ่นมีมาให้พร้อมแต่ว่างวดนี้คือบ่มีตัววินนะคะคุณผู้ชม อาจารย์ให้มาแบบมีเท่านั้นค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมงวดที่แล้วหลุดไปสู้ต่อค่ะ ไปต่อของงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็ของพ่อแต้มค่ะคุณผู้ชม ของพ่อแต้มให้มาค่ะคุณผู้ชมวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพ่อแต้มให้มา อ่า วิ่งเด่นแปดกับเก้าค่ะคุณผู้ชมวิ่งเด่นแปดและเก้าแล้วก็ ตัววินค่ะวินที่แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ค่ะจับคู่ให้เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่กันเบิ้ลค่ะแปด แปดและเจ็ด เจ็ดพ่อแต้ม เพิ่นเน้นให้เก้า สอง เก้า สามค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จับวินกันเองอยู่ในนี้เด้อค่ะคุณผู้ชมจะได้ดูว่า อ่ามันเข้ากันบ่นะคะคุณผู้ชมปกติถ้าอาจารย์ใดมีตัววินนี่บ่พลาดนะคะคุณผู้ชมตัววินค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมค่ะ ปิด เปิดพัดลมแล้วปิวนะคะคุณผู้ชมเอาค่ะดูตัวอย่างของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมพ่อแต้มให้มาหกกับสองค่ะวิ่งรูดหกกับสองผลออกเจ็ด เก้า เก้า เก้านะคะ เพิ่นให้มาหก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง แปดแล้วก็กันเบิ้ลหก หก เจ็ด เจ็ดค่ะคุณผู้ชมมันตีลังกาขึ้นมาก็เป็นเก้าเก้าเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ตีลงมาก็เป็นเก้าเจ็ดนะคะคุณผู้ชมเสียดายเนาะค่ะ ค่ะเอาใหม่ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ค่ะ วันที่หกไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมกับมาดามค่ะ อันนี้ของมาดามค่ะคุณผู้ชมมาดามคำนวณให้มาค่ะ มาดามให้มาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาวันที่หกค่ะจินตนาผู้เขียนบัญชี อ่า ให้มาวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ วิ่นไหมคะคุณผู้ชมเขียนตัวหนังสือไปคนละทางเด้อค่ะคุณผู้ชมสังเกตค่ะ มือใดบ่ปกติจะเป็นแบบนี้ล่ะอ่ะ เซ่หน้าเซ่หลังปานคนเมาค่ะคุณผู้ชม ค่ะวันที่หก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะมาดามคำนวณค่ะคุณผู้ชมให้วิ่งรูด แปดและเก้าค่ะให้วิ่งรูดแปดและเก้าจับคู่ให้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองกันเบิ้ลแปดแปดค่ะแล้วก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเก้าค่ะคุณผู้ชมเก้าเก้าออกไปแล้วจะออกไหมงวดนี้นะคะคุณผู้ชมก็ดูก็แล้วกันค่ะของมาดามคำนวณค่ะคุณผู้ชม มาดามให้มางวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วหลุดไปค่ะหลุดทั้งตัวเด่นตัวรูดนะคะคุณผู้ชม ของมาดามนี่หลุดกับบดลนะคะคุณผู้ชมงวดสองงวดก็มาค่ะงวดเดียวค่ะคุณผู้ชมเว้นแค่งวดเดียว ค่ะอันนี้อันของวันที่สองค่ะคุณผู้ชมที่มาดามให้มาหลุดค่ะ ไม่ต้องอ่านเลยนะคะหลุดค่ะแล้วก็ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะของวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะท่านสุดท้ายค่ะของอาจารย์โยนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะแล้วก็จะมีคลิปต่อไปด้วยค่ะคุณผู้ชมของอ่าเซียนหน้าดีแล้วก็ปูศูนย์เจ็ดปูโคราชแล้วก็มีห้าท่านค่ะแล้วก็อาจารย์ หมอตีค่ะคุณผู้ชมหมอตีปากน้ำแล้วก็มีของ อ่า กระเป๋าตุงนำโชคค่ะอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชคนะคะคุณผู้ชมคลิปต่อไปค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะอาจารย์โยให้มาค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์โยเด่นห้าและหกค่ะคุณผู้ชม เด่นห้าและหกจับคู่ให้ห้าสอง เก้าสอง ห้าสาม เก้าสาม ห้าสี่ เก้าสี่แล้วก็หนึ่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจับคู่ให้สามตัวหนึ่งเก้าห้า สองเก้าห้าแล้วก็สี่ตัวหนึ่งหนึ่งเก้าห้าค่ะคุณผู้ชมแสดงว่าเพิ่นเน้น ตัวนี้นะคะเพิ่นมั่นใจเพิ่นถึงจับมาใส่สามตัวเนาะค่ะคุณผู้ชม ลองดูค่ะคุณผู้ชมบางทีมันอาจจะกอดคอกันก็ได้ค่ะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม ค่ะจินตนาก็ได้แต่เป็นสื่อกลางเอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็เบิ่งให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะคุณผู้ชมอย่าคิดหลายค่ะให้ดูให้เพลินดูให้ม่วนให้ซื่นค่ะอันนี้อาจารย์โยให้มาเมื่อวันที่สองค่ะคุณผู้ชม ผลออกเจ็ดเก้าเก้าเก้าค่ะลาวพัฒนาออกแล้วก็ ให้วิ่งรูดหนึ่งกับห้าไม่เข้าค่ะคุณผู้ชมงวดที่แล้วไม่เข้าค่ะมีเบิ่นก็จริงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่เบิ้ลเก้าเก้าเลยเสียดายเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่ค่ะคุณผู้ชมมีงวดหน้าเสมอแล้วก็มีมีโอกาสเสมอที่จะได้แก้ตัวแก้มือใหม่เนาะค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมปังก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาจะให้คุณผู้ชมแคปหน้าจอ สองครั้งนะคะคุณผู้ชมสองอาจารย์ค่ะ ยังไงจะเห็นนะคะคุณผู้ชมถ้าสามอาจจะเล็กไปค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อันนี้แคปหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะของวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาดามคำนวณแล้วก็อาจารย์โยค่ะ อ่า แล้วก็ท่านต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของ อาจารย์ตรงเตงค่ะคุณผู้ชมแล้วก็พ่อแต้มค่ะแคปหน้าจอนะคะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของแต่ละอาจารย์แต่ละเซียนเนาะค่ะเนาะทั้งหมดนี่ค่ะสี่อาจารย์นะพ่อแต้มอาจารย์ตรงเตงมาดามคำนวณแล้วก็อาจารย์โยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมหลายๆค่ะที่เขามาติดตามเขามาเบิงนะคะคุณผู้ชม แนวทางทุกๆแนวทางที่คุณผู้ชมเขามาเบิงนำไปเป็นแนวทางขอให้คุณผู้ชมจงหมั่นๆปังๆทุกๆคนเด้อค่ะคุณผู้ชม ทุกคลิปทุกแนวทางขอให้คุณผู้ชมจงโชคดีค่ะกับจินตนา Channel นะคะคุณผู้ชมจินตนาอยากให้คุณผู้ชมมีความสุขกายสุขใจมีความสุขแล้วก็มีเงินมีทองเนาะ หมดหนี้หมดสินเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะมีกินมีใช้ให้มีความสุขกายสุขใจทุกๆท่านสวัสดีค่ะ